ษานะครับ แสดงความรู้สึกก่อนครับ เอาทางไหนก่อนครับ โอ้พี่ใหญ่ก่อนแล้วกันครับ ให้ท่านผู้กองเสมียนนะครับ
ขออนุญาตให้เพื่อนๆคุณนายไปนั่งก่อนเพราะสายนี้สายหกสิบ เดี๋ยวขึ้นมาทีละคนขออนุญาต เอาเลยครับ เรียน เรียน ท่าน พันตำรวจเอก ต่อศักดิ์ศรีเสริมผู้กับสถานีตำรวจ ภูธรอำเภอกาบเชิงด้วยความเคารพยิ่ง ท่านรองผู้กำกับ สอบสวนสืบสวนสภ.กาบเชิง ท่าน ปลัดอำนาจ อำเภอกาบเชิง ด้วยความเคารพ และพี่ๆซึ่งเกษียณราชการก่อน และ ข้าราชการตำรวจทุกท่าน แล้วก็ น้องๆที่มา ส่งผู้ใหญ่บ้าน <laughs> แล้วก็สาธารณสุขขอบคุณน้องๆมาก ครับถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอันยิ่งใหญ่ของผมในวันหนึ่ง ที่ไม่เคยมีมา ก็ถือว่าผมก็มีจุดยืนมาจุดนี้ด้วยประวัติ จะขอเล่าประวัตินิดหนึ่งพอสังเกตให้ท่าน ผมร้อยตำรวจเอกเสมียน มาแนมเกิดวันพุธ ที่เจ็ดเมษายนสองห้าศูนย์ห้า เชื้อชาติไทยสัญชาติเขมร ขอโทษครับบรรพบุรุษเป็นคน ชาวกัมพูชา แล้วท่านก็ได้มาตั้งหลักตั้งฐานอยู่ที่บ้านด่าน แล้วก็ได้มากำเนิดลูกชายที่ น่ารักคนนี้ <laughs> ได้กำเนิด ที่ หมู่บ้านสกล หมู่ที่แปด ซึ่งช่วงนั้นขึ้นอยู่กับตำบลกระเทียมบ้านสกลครับเขตอำเภอสังขะ ครับแล้วหลังจากนั้นก็ได้เรียนประถมอยู่โรงเรียนบ้านสกลเสร็จแล้วก็ มาต่ออยู่ โรงเรียนกาบเชิงมิตรภาพซึ่งทุกวันก็เป็นอนุบาล แล้วก็ต่อกับเยิงวิทยา หลังจากนั้นก็ได้ไปศึกษาต่อที่มสสเอ่อมศปลาย ที่ โรงเรียนปราสาทวิทยาคาร เรียนไม่จบครับ ไม่ใช่เกเรก่อนนะครับได้ดีก่อนสอบตำรวจติด <laughs> สอบติดก่อนมศสี่ครึ่งมสี่ครึ่ง แล้วก็ไปอบรมเมื่อวัน ที่หนึ่งกุมภา สองห้าศูนย์สี่ รับเงินเดือนช่วงนั้นสามร้อยหกสิบบาท ไปอบรมแปดเดือน หลังจากนั้นก็ จบ โรงเรียนตำรวจภูธรภาคสาม โคราช แล้วก็ได้มาบรรจุครั้งแรกก้าวขาแรก มาสู่วงการข้าราชการตำรวจโดยความภาคภูมิใจ อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอกาบเชิง เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพัน ห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับ หลังจากนั้น ได้มาปฏิบัติงานครั้งแรก เป็น พนักงานสื่อสารอยู่เจ็ดปี พูดคล่องบ้างไม่คล่องบ้างแต่ก็ภาษาไทย <laughs> ก็ไก่ฮอนกฮูก พอผ่านอยู่ก็ได้ หลังจากนั้นก็ได้ไปอยู่เจ้าหน้าที่โครงอสอยู่ปีหนึ่ง เป็นหัวหน้าชุดหมวดโจมตีของอส ในปีหนึ่ง หลังจากนั้น ก็ได้กลับมาอยู่สภ.กาบเชิงอยู่ สืบประมาณสองปีอยู่สืบสวนสภ.กาบเชิงประมาณสองปี หลังจากนั้นปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีคำสั่งจากผู้บังคับบัญชา ให้เดินทางไปช่วยราชการอยู่ชุดเฉพาะกิจตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ อยู่เป็นชุดแรกๆของตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ จนอยู่อยู่ได้ประมาณ อยู่ผมอยู่จังหวัดสุรินทร์อยู่ ได้ประมาณยี่สิบกว่าปี อยู่ในเฉพาะกิจอย่างเดียวอยู่ จนกระทั่งถึงปีห้าแปด ได้กลับขอกลับมาอยู่ไม่ใช่นายไล่กลับนะครับขอกลับมาอยู่กับเชิง ได้สองปี แล้วนายขอให้ไปช่วยราชการอยู่เฉพาะกิจอีกคือเก่า จนกระทั่งถึงปี หกศูนย์ ผมขอขอกลับมา พอกลับมาจนอยู่ปัจจุบันซึ่งอยู่การข่าวกับท่านร้อยตำรวจเอกสงกรานต์นาดีอยู่ณปัจจุบัน อยู่แค่นี้คือปกติแล้วผมเป็นคนบ้านนอกแต่ก็ ด้วยความ ไอศึกษาค้นคว้านิดๆหน่อยๆก็ได้นายมองเห็นความสำคัญบ้าง ก็เลย ได้มาอยู่เป็นหัวหน้าชุดแนวชายแดน ดูแลอยู่ อำเภอสังขะ บัวเชษดงรัก กับเชิง และปราสาทบางส่วน ช่วงนั้นช่วงอาชญากรรมพวกยาเยอะแล้วก็กับเชิงมีคดี เกี่ยวกับเรื่องยาแล้วก็เรื่องโจรกรรมรถมาก ก็เลยผมก็อยู่อย่างนี้ตลอด คือชีวิตราชการของผมเองอ่ะ ผมไม่ผมตำแหน่งอยู่กับเชิงแต่การปฏิบัติหน้าที่ราชการอายุราชการ สี่สิบสอง ปี ผมจะอยู่สุรินทร์เกือบ ทั้งหมด สี่สิบสอง ปี ก็ถือว่าบุญวาสนาของผมที่ว่าผมไปตรงไหน นายก็ ให้ความเคารพให้ความเชื่อถือบ้าง ถึงผมทำได้ไม่ได้แต่ด้วยใจจริงของผมผมทำก่อนถึงได้ไม่ได้ไม่ให้นายตำหนิ ชีวิตของผม ไม่เคยทำให้นายเสียใจ เลยผมได้อยู่ หลายถ้าสายบังคับบัญชาระดับผู้บังคับการก็สี่ห้าผู้บังคับการนะครับอยู่อยู่สุรินทร์ ครับผม วันนี้ผมก็เลย ขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติ และท่านผู้กำกับ กับเชิงที่ มองเห็นความสำคัญในวันนี้ของพวกผม ผมก็ขอบคุณท่าน ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง แล้วก็ท่านคณะข้าราชการตำรวจครอบครัวแม่บ้านทุกท่าน ที่มาแสดงมุทิตาจิตให้ผมวันนี้ ถือว่างานนี้ เป็นงานยิ่งใหญ่ของผมในชีวิตข้าราชการของผม ที่ผมได้มายืนในจุดนี้ แล้วก็ขอบคุณ พ่อ พ่อแม่ซึ่ง ท่านเสียชีวิตไปแล้ว ทั้งสองท่านก็ขอบคุณและที่ขาดไม่ได้ ผมขอขอบคุณครอบครัวมาแนม คุณแม่สมพรมาแนม ยืมแต่ก็ยังยืมนามสกุลมาใช้อยู่ครับ แล้วก็ลูกๆแล้วก็ขอบใจลูกทั้งสามคนที่ตั้งใจเรียนให้ผมมีความมีชีวิตที่ยืนอยู่ได้ก็ด้วยลูก ที่ตั้งใจเรียนและเขาประสบผลสำเร็จ ทั้งสามคน ก็ถือว่าผมก็ขอบคุณ ขอบใจลูกและขอบใจทุกท่าน ที่มาแสดงมุทิตาจิต ให้ผมในวันนี้ ขอบคุณครับ
โอ้โห เหมือนได้ดูบทละครหนึ่งเรื่องนะครับ ที่มีประวัติความเป็นมาแบบ เราต้องลุ้นตลอดเลยนะครับ นะครับ เป็นความรู้สึกที่เราหลายๆคนนะครับ อยากเป็นอย่างนี้ อยากให้เป็นเหมือนท่านผู้กองเหมียนเราเนาะนะครับ แล้วก็จะทำให้หลายคนนะครับ ได้ถือยึดถือท่านเป็นแบบอย่าง ผมเชื่อเหลือเกินเช่นนั้น ข้าราชการตำรวจนะครับ รุ่นน้องๆ ถือท่านเป็นแบบอย่างแน่นอนครับ คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง พัฒนาชาติไทยให้ยืนยง เกียรติดำรง ก้องปรากฏ วางวิวาย ร้อยตำรวจเอกเสมียนมาแนมครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ และมาถึงลำดับที่สองครับ สองท่านนี้ใครจะก่อนครับ ระหว่างคนสังขะกับคนกาบเชิง ใครจะอาสาก่อนครับ <laughs> คนกาบเชิงขอก่อนนะครับ